สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วค่ะทุกคน นี่กบได้ขนมกุ้ยช่ายแบบแช่แข็งมาจากร้านจีนนะคะ ทุกคนจ๋านี่ ขนมกุ้ยช่ายนะคะ ทุกคน นี่ เขาบอกว่า Product of Thailand ทุกคน ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วดำกบใช้น้ำนะคะ ต้มกบจะต้มในหม้อเล็กๆนะคะ ทุกคน น้ำเดือดใส่ซีอิ๊วดำลงไป เกลือนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ปรุงที่เราชอบเลยนะ เดี๋ยวกบก็จะหั่นพริกลงไปนิดหน่อย เพราะว่าคุณอำนาจชอบแบบว่ามีความเผ็ดนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามานึ่งกันค่ะ ชุบทุกคน กบเอาแผ่นอันนั้นรองนะ ทุกคนก็จะใช้น้ำมัน น้ำมันกระเทียมอะค่ะ ทา กบกลัวทุกคน กลัวน้ำมัน กลัวว่าขนมมันจะติดนะคะ ทุกคน นี่เป็นลักษณะแบบนี้ แท่น แช่แข็งทุกคน กบก็จะนึ่งหมดเลย เดี๋ยวกบจะเปิดช่องหน่อย ให้มันมีรูเข้ามาจะไม่เปิดหมด นี่คือประเด็นคือเคยนึ่งแล้วมันติดไงทุกคน ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาน้ำมันทาหน่อย มันติดไง โอเค ก็ใช้เวลาในการนึ่งประมาณหนึ่งเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันมันแช่แข็งมานะคะ ทุกคน ก็จะใช้เวลาในการนึ่งนานอยู่ไหนน้ำมันแตะหน่อย <laughs> ประเด็นคือเคย เคยนึ่งแล้วมันติดไง ก็เลยกลัว เอาน้ำมันทาหน่อยทุกคน น้ำมันกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียว โอเค นึ่งต่อกันค่ะ จนสุกนะ ชูบทุกคน ทุกคนจ๋าเดี๋ยวขยับกัน นี่สิบห้านาทีทุกคน สิบห้านาทีนะทุกคน ได้ประมาณนี้ ขอทาน้ำมันอีกรอบ <laughs> เนื่องด้วยกลัวว่าจะติดอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดเสิร์ฟนะทุกคน ให้เขาเย็นตัวสักนิดหนึ่ง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จานกันค่ะ กบได้ทำการ เอาน้ำจิ้มนะทุกคน ใส่ถ้วยเรียบร้อย กบเติมพริกด้วยนะ เพราะว่าคุณสามีกบชอบ <laughs> ชอบใส่พริก นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ขนมกุ้ยช่ายของกบค่ะ น่ากินมาก ทุกคนมาค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันกับพวกเรา กบก็จะโรยนะคะ เดี๋ยวกบจะซูมใกล้ๆนี่กบก็จะโรยด้วย อันนี้บางบ้านอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ทำที่เราชอบเลย โรยด้วยกระเทียมเจียวทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคนหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ทำเองนะคะ ทุกคนซื้อเข้ามาแต่ก็ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยซื้อเข้ามาอร่อย เพราะว่ากบก็ทำไม่เป็นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เอ่อมันสะดวกสบายด้วยค่ะทุกคนนะคะ ขนมกุ้ยช่ายแช่แข็ง หรือว่าขนมอะไรต่างๆเลยที่กบซื้อมาแบบแช่แข็งก็จะสะดวกสบายในการเอามาทำมาอุ่นกินแค่นั้นเองทุกคนมันก็ง่ายด้วยนะคะ ทุกคนน้ำน้ำจิ้มของกบก็ใส่พริก มาค่ะทุกคนมากินขนมกุ้ยช่ายกับพวกเราค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย ซูมใกล้ๆอีกรอบนึงค่ะ มาค่ะ